ไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นองค์กรมวลชน ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ได้ดำเนินการจัดตั้งมวลชนขึ้นมา เพื่อเป็นมวลชนในมิติของความมั่นคง และมิติของจิตอาสา ทำหน้าที่เป็นแกนกลาง ในการเชื่อมต่อบุคคล กลุ่มคน ภายในชุมชน ให้มีความรัก ความสามัคคี เพื่อให้การดำเนินการ การบริหารขับเคลื่อนงานไทยอาสาป้องกันชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารการขับเคลื่อนไทยอาสาป้องกันชาติ ระดับภาค จังหวัด และระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และเพื่อเป็นการยอมรับทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบข้อบังคับฉบับที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าด้วยไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ คณะกรรมการบริหารไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ จึงได้กำหนดให้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ และจัดกิจกรรมสัญจรครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ ได้มอบหมายให้พลตรีไพศาลหนูสัง รองแม่ทัพภาคที่สี่ เป็นประธานเปิดงาน โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่จังหวัด ทั้ง สิบสี่ จังหวัด คณะกรรมการบริหารไทยอาสาป้องกันชาติ จำนวน สิบสาม คน และคณะกรรมการบริหารระดับจังหวัด และเลขานุการ รวม ยี่สิบแปด คน เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทาง การทำงานของไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ทั้ง สิบสี่ จังหวัด ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และในโอกาสเดียวกัน กลุ่มจิตอาสานำโดยพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ได้มอบหมายให้พันเอกภัทรชัยแทนขำรองเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่และจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในพื้นที่เป้าหมายของคทช.จังหวัดและคณะกรรมการบริหารทสปช.กอรมนภาคสี่ขับเคลื่อนให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่ภาคใต้การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตลอดจนพบปะมวลชนจิตอาสา เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาอำเภอนำร่องและสถานศึกษาต้นแบบ รวมทั้งการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชุมชนในแต่ละพื้นที่ ซึ่งกำหนดการลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเริ่มจากจังหวัดชุมพร จังหวัดกระบี่ และจังหวัดสุราษฎร์ธานี และวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายน จังหวัดสงขลา และจังหวัดสตูล วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิถุนายน จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา และจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการลงพื้นที่ในแต่ละจังหวัด เป็นการเสริมสร้างให้มวลชนไทยอาสาป้องกันชาติเป็นมวลชนหลัก ที่มีความน่าเชื่อถือต่อพี่น้องประชาชน และเพื่อเสริมสร้างมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติ ให้เป็นแกนนำหลัก เป็นโซ่ข้อกลางในการขับเคลื่อนยึดมั่นและเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นมวลชนหลักที่มีความน่าเชื่อถือต่อพี่น้องประชาชนและเป็นแกนกลางในการประกอบกิจกรรมของชุมชนซึ่งมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติเป็นมวลชนที่กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในชุมชน มีบทบาท ในด้านความมั่นคง การพัฒนาชุมชน การบรรเทาสาธารณภัย และมีความเป็นจิตอาสา ที่จะนำพาจิตอาสาพระราชทานร่วมกันรักษาและส่งเสริมสิ่งดีงามในชุมชนและส่งต่อให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อรักษาสิ่งที่ดีและร่วมกันหวงแหนชุมชนต่อไปโดยมีไทยอาสาป้องกันชาติเป็นแกนนำหลักของชุมชนนำมวลชนร่วมคิดร่วมทำร้อยเรียงความดีทำให้ชุมชนมีความสงบสุขประชาชนมีความสุขสืบไป